สาวเมืองสุรินทร์เดินทางจากถิ่นดินแดนเมืองช้าง หัวใจหอบเอาความหวัง มาเดินเส้นทางถนนหมอลำ สาวธัญพรเอาเสียงมาวอนให้แฟนจดจำ 10 นิ้วกราบลงงามงามพร้อมด้วยเสียงลำให้แฟนมวนซื่นลาเชียให้ดังหนอกองฟ้า สาวอำเภอสังขะหนอมาแล้วค่ะคุณทาน สวมเอาจิตวิญญาณมาพบพานพี่น้อง มือแซ่ซองดอกหอมบุญเด้อ หัวใจนางเป็นว่าวุ่นย้ำขึ้นโอเสียงลำหา ย่านบ่สมสาธา แต่สิทำให้เต็ม ที่
เพลงนี้มันมีต้นแบบอยู่บ่นี่
บ่ครับเป็นเพลงของน้องเองครับผมเพลงของน้องเองครับผม
โอ้ดี ต้องพยายามกระชับ
ครับ
บางตอนมันสิบ่ลงโต
อ๋อ ครับ
เนาะ เออดีเลยละม่วนแล้วม่วนแล้ว
มาคอปเตอร์
เขียวสะอุ่มมวนป่าไม้ อยู่แคมไก่ หาฟังเปล่า เอ้ย และภูเขาสูงข้าวเน่ามีหลายด้วยอยู่เรียงกัน พอตะวันสิลงหลับทิวทัศน์สวยด้วยของคืน สวนสะอ่อนว่าต้มเด่นลมเย็นเย็นตากอากาศ หาดดอกเกดอยู่ฝั่งใต้ สายริมน้ำอารามตา เออ เอย หรือว่าท่านอยากหูประวัติเก่าไดโนเสาร์ เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเบิ่งกันให้มันหู อยู่อำเภอสหัสขันธ์ ทางกรมทางภูสิงห์เพิ่นมีไว้พระประธานองค์ใหญ่ ใหญ่ ลาเชิญท่านไปกราบไหว้บูชาได้บอกตั้งใจ หรือสิไปเจ้ากำทางขมวงแดนแพ้ไหม ไปเบิ่งสาวผู้ไทย โอ้ยหากมีสวยด้วยไหมน้อย ตกลังเดือนสามค่อยลมไว้อ้อยใกล้เดือนสี่ เสียงดนตรีโปงลางกาสีดังสนั่นขึ้น คนโห่ขึ้นได้ลังมา งานผ้าไหมแพรว่าจัดประจำทำกันขึ้น หลายวันขึ้นสนุกเที่ยว จัดปีหนึ่งมีคนเดียวมีหมอลำพร้อมนักร้องโปงลางก็ได้แข่งกัน สาวธิดาแพรว่าว่าเป็นสุดเด้อทอนัน ถึงสวยกันประชันโฉม งามพอปานดารา ยากนาภาโอ้ยแต่ถึงฟ้า มาทางกรมราใส สมัยของพม่าสร้างเมืองสงย่างเมืองฟ้าแดด ถ้าจ้าคู่กะอยู่หัน นนสาวเอ สู่บ่ไป เอ้ย แล้วเขาพานอนผู้ปอ คนไปออกกันแน่นเดือนหกมาฟ้าเปิดปอง จัดฉลองงานคือคืนไปส่งน้ำเป็นประจำ เอ้ย และเชิญท่านไปเที่ยวกำทางคำม่วง แดดแพ้ไห ยินดีคอยรอรับผู้สุคนทางไกลไกล การทางไปมาก็หลายเส้นคนทางแปนพ่อป่านแวน ฝากไปฮอดแฟนแฟนผู้ฟังลำอยู่บ้านขอเชิญท่านไปเที่ยวกัน คันสีเว้าให้เกียงเกียง คันสีเว้าให้แจ้งแจ้งของดีแห่งกาฬสินธุ์ สาตายายบ่นั้นคบ ขอบว่าเวลาหน่อย คอยถ้าฟังต่อหน้าคอปเตอร์วงศิลป์สิพา เที่ยว เดี๋ยวขึ้นมาอื่นสั่งเจ้าโอ้โอ้ โอ้ยขอเศร้าโอ้ไว้ ให้อยู่คอย เด้อแฟนเด้อโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยน้อ เออเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยลานา ลานา
เออบัดนี้ตาสิเว้าสู่ฟังนะบ่ลำซุมื้อบ่ได้ลำหลายก่อนดอก แต่เฮาลำหน่อยก่อนพยายามเอาดีให้ได้ ให้มันม่วนให้ได้ เพราะว่าซุมื้อนี่เขาว่าเขาบ่ได้เว้านี่เออเต้ยเต้ย ต้องเปลี่ยนพยายามให้ได้ มันเดี๋ยวนี้มันล้มบ่ถึง เด้อลูกเด้อ พยายามให้ได้ ถือว่าเก่งไปหน้าได้ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ดอก ไปได้เบิดอิหยังก็ได้ ว่าตั้งแต่ใจเอา นี่นางเอกก็พยายามให้ได้ ลำถึงให้มันถึงอย่างเดียวเลย มันเขาเอิ้นซุมื้อมันสิมาพอก่อนคู่มันน่าแนมน้ำมันมันลำจังใดต่อจังใดคนมัน
ยายด่าถ้าเป็นนาง เป็นห้างไม่ว่าเป็นห้างเลยเด้